จะได้ใจไม่กุญแจการสู้กันแฟร์ๆจะได้เริ่มจงดูหน่อยที่ยอดนะ ลิงคิงคองลิงคิงคองลิงนี่ละลิงนี่ละลิงจริงจริงลิงคิงคองลิงคิงคองลิงนี่ละลิงนี่ละลิงจริงจริงลิงคิงคองลิงคิงคองลิงนี่ละลิงนี่ละลิงจริงจริงลิงคิงคองลิงคิง
สวัสดีครับมิตรรักแฟนคลิปพี่น้องที่รักทุกท่านทุกคนครับผมพบกับผม KAMO กับรายการพล่ามหนังหลังดูกันอีกแล้วนะครับวันนี้เราจะมาพร่ำกันในเรื่อง Godzilla vs Kong หรือในชื่อไทยก็ Godzilla ปะทะคองเนี่ยแหละครับที่เป็นอภิมหาหนังบล็อกบัสเตอร์ของอเมริกาแนวแอคชั่นระทึกขวัญไซไฟแบบเอาสัตว์ประหลาดมาไล่กัดไล่ทุบกันให้วินาศสันตโลเล่นๆครับตัวหนังเมืองนอกเนี่ยว่ากันที่เรท พี จี สิบสาม ครับแต่พออยู่เมืองไทยเนี่ยว่ากันที่เรททั่วไปแบบดูมันสะใจกันทั้งครอบครัวเลยครับหนังมีความยาวทั้งสิ้นหนึ่งชั่วโมงห้าสิบสามนาทีครับแบบไม่มีเครดิตอะไรให้ดูตอนจบทั้งนั้นแหละครับกลับบ้านกันได้เลยครับถ้าหนังจบแล้วนะครับหนังเป็นผลงานของ Warner Brother Picture และก็ Legendary เจ้าเก่าอีกแล้วครับโดยมีคุณพี่อดัมวิงการ์ดเป็นผู้กำกับการแสดงครับโดยพี่แกเนี่ยมีผลงานเก่าๆที่ผ่านมาอย่าง You Snake ในปี สองพันสิบสาม Blair Witch ในปี สองพันสิบหก และก็ Death Note ฉบับ Netflix ในปี สองพันสิบเจ็ด นั่นเองครับผมโดยเนื้อเรื่องย่อๆหนังจะเล่าถึงราชัน monster แห่งยุคทั้งสองตัวที่ต้องโคจรมาฟัดกันและก็ศึกตัดสินชะตากรรมที่มีตำแหน่งราชันแห่ง monster เป็นเดิมพันนี้จึงเริ่มขึ้นเนื้อเรื่องมันจะน่าติดตามขนาดไหนจะมีอะไรซ่อนอยู่ในหนังอีกหรือเปล่าเนี่ยไปมันระห่ำพร้อมกับพิสูจน์หาคำตอบกันได้แล้วครับวันนี้ในโรงภาพยนตร์ครับผมและก่อนอื่นเลยครับสำหรับหนังเรื่องนี้นะครับบางคนอาจจะสงสัยว่ามันต่อจากเรื่องไหนหรือเปล่าก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าเรื่องนี้เป็นหนังเรื่องที่สี่ของจักรวาล MonsterVerse แล้วนะครับและเนื้อเรื่องเนี่ยเขาจะเล่าต่อมาจาก Godzilla King of the Monster ในปี สองพันสิบเก้า นั่นแหละครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้ดูไม่ได้ตามมาก่อนว่า MonsterVerse คืออะไรเนี่ยจะมาดูกันเอาเรื่องนี้เลยเนี่ยก็ไม่มีปัญหาครับเพราะตอนต้นเรื่องเนี่ยเขาจะสรุปแบบย่อๆซึ่งก็ย่อจริงๆครับแสดงให้ถึงเส้นทางของราชัน monster ทั้งสองตัวว่าผ่านอะไรกันมาบ้างจากหนังเรื่องเก่าๆในแต่เรื่องก่อนครับก่อนที่จะมาตบกันให้ดูในเรื่องนี้ครับและเนื้อเรื่องที่เล่ากันในหนังเนี่ยก็แทบไม่ต้องอาศัยความเกี่ยวโยงจากภาคเก่าๆอะไรเท่าไหร่เลยครับคือถ้าอยากมันอยากบันเทิงเนี่ยก็มาดูกันได้เลยครับส่วนความรู้สึกหลังดูเนี่ยก็ต้องบอกว่าส่วนตัวนะครับย้ำนะครับว่าส่วนตัวโดยรวมหนังเนี่ยบันเทิงมากครับในซีนแอคชั่นและคุณภาพของงาน ซี จี ครับแต่สุดท้ายเนี่ยรวมๆแล้วก็อาจจะดีแค่แอคชั่นครับเพราะดูๆแล้วมันอาจจะขาดความประทับใจในเนื้อเรื่องครับเอาส่วนที่ชอบส่วนที่ต้องชมกันก่อนครับอย่างแรกเลยเนี่ยก็ว่ากันที่แอคชั่นมันสนุกแล้วก็อลังการสมเป็นหนังที่หลายๆคนตั้งหน้าตั้งตารอคอยอย่างยิ่งเลยครับเพราะแอคชั่นการต่อสู้ของ monster ทั้งหมดในเรื่องเนี่ยทุกซีนทุกซีนเนี่ยทำออกมาได้ดีแล้วก็ดูสนุกอยู่มากเลยครับมันเป็นแอคชั่นที่ได้รับการออกแบบมาค่อนข้างดีเลยครับไม่ว่าจะเป็นซีนที่มาสู้กันในเรือที่ก่อนฉายเนี่ยเขาโปรโมทกันว่าซีนนี้มันจะยาว ยี่สิบ นาทีอะไรก็ว่ากันไปครับซึ่งเป็น ยี่สิบ นาทีที่ลุ้นแล้วก็บันเทิงใช้ได้เลยครับเพราะนอกจากแอคชั่นที่มันดุเดือดเลือดพล่านลากลงน้ำกันแล้วเนี่ยการเล่นกับ prop ต่างๆรอบๆตัว monster เนี่ยก็ทำได้ตื่นตาตื่นใจ ดีเลยครับรวมไปถึงซีนในฮ่องกงที่ตื่นตาตื่นใจไม่แพ้กันด้วยครับซึ่งหนังก็เล่นกับมุมกล้องให้เห็นความวินาศสันตโรและความเดือดร้อนของประชาชนในเมืองได้ดีเลยครับรวมไปถึงซีนสุดท้าย Final Battle เนี่ยก็ทำออกมาได้อลังการงานสร้างระทึกขวัญตื่นตาตื่นใจในเกณฑ์ที่ดีมากเลยครับทำให้แอคชั่นโดยรวมนี่อยู่ในเกณฑ์ดีสมคำล่ำลือเลยครับซึ่งที่มันดีได้ขนาดนี้ก็เพราะในส่วนของงาน ซี จี ในหนังด้วยครับที่ ซี จี ในเรื่องเนี่ยจัดอยู่ในขั้นดีที่ไม่ลอยให้ขัดลูกตาเลยครับโดยเฉพาะในซีนแอคชั่นในภาคนี้ที่เราจะเห็นว่ามันสู้กันในตอนกลางวันซะส่วนใหญ่ซะด้วยครับเพราะนอกจากเราจะได้เห็น movement ท่าทางการต่อสู้ที่มันชัดและก็ดูง่ายแล้วยังเห็น detail รายละเอียดที่ดีของตัวงานตัวของ monster หรือว่า ซี จี ฉากต่างๆด้วยครับโดยเฉพาะซีนที่มัน close up ให้เห็นหน้าเห็นตาการแสดงอารมณ์ของพี่คอสกับพี่คองเนี่ยถือว่าทำได้ดีเลยครับในส่วนนี้และมันจะมีซีนประเภทที่ดูแล้วผมรู้สึกชอบเลยนะครับก็คือซีนที่ตัวละครนั่งในยานแล้วก็บินผ่านเข้าไปใกล้ๆใบหน้าพี่ก๊อตพี่คองให้หวาดเสียวเล่นเนี่ยมันได้ความรู้สึกเหมือนเล่น virtual ride ในสวนสนุกเลยครับซึ่งผมก็ไม่เคยเล่นหรอกนะครับและไอ้ซีนพวกนี้มันทำให้ผมอยากดูในโรง ไอแม็กซ์ เลยครับว่ามันจะรู้สึกได้สุดๆกว่านี้หรือเปล่าครับเพราะว่าโรงแถวบ้านเนี่ยไม่มี ไอแม็กซ์ ให้ดูครับอันนี้เสียดายมากเลยครับโดยรวมของหนังเนี่ยที่ชอบที่ชมเนี่ยมันก็มีประมาณนี้ครับส่วนที่ไม่ค่อยปลื้มเลยเนี่ยก็ตรงเนื้อเรื่องเนี่ยแหละครับถึงในหนังเขาจะเล่าต่อเนื้อเรื่องมาจากเรื่องก่อนแบบเรียบเรียงเรื่องราวได้ไม่ยากก็ตามทีครับแต่หลายๆสิ่งหลายๆอย่างในเรื่องเนี่ยที่อธิบายไว้เนี่ยมันรู้สึกไม่แน่นพอครับซึ่งก็ไม่รู้นะครับว่าต้องอาศัยไปดู comic เสริมหรือเปล่าครับเพื่อความสมบูรณ์ของเนื้อหาครับเพราะว่าเรื่องอื่นๆก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าเราตามไปหาเนื้อเรื่องใน comic มาดูเสริมด้วยเนี่ยมันจะทำให้เนื้อเรื่องดูสมบูรณ์ขึ้นทันตาเห็นเลยครับในจักรวาลนี้เขาเล่ากันแบบนี้ครับมันเลยทำให้คิดว่าเนื้อเรื่องที่เล่ากันในหนังเรื่องนี้มันไม่แน่นพอเท่าไหร่ครับมันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เราอยากรู้เพิ่มเติมกว่านี้มากเลยครับและเรื่องนี้เขายังเปิดประเด็นพาเราไปดู Hollow Earth ที่ดูดูแล้วเนี่ยเป็นอะไรที่เวอร์วังมากเลยครับและนอกจากจะดูเวอร์อย่างที่ว่าแล้วเนี่ยไอ้ตรงนี้ผมก็ยังอยากได้คำอธิบายแบบว่าให้รู้เพิ่มมากกว่าที่บอกกันในหนังครับซ้ำร้ายในความรู้สึกผมนะครับไอ้เรื่อง Hollow Earth ที่มันเปิดเผยกันมาในเรื่องนี้มันดูโม้แล้วก็เวอร์วังเกินไปนิดนึงด้วยครับมันเลยไม่ค่อยอินเลยครับซึ่งในหนังพอพาไปเห็นตรงนี้แวบแรกเลยนะครับผมนึกถึงการ์ตูนโดราเอมอนภาคนี้เลยครับมันคล้ายๆกันเลยครับคอนเซปต์ครับแม้ว่ามันจะดูเหมือนเป็นการเปิดประเด็นไว้ให้ได้มีอะไรเล่นต่อหรือต่อยอดกันในหนังเรื่องถัดๆไปแต่ผมก็มองว่ามันดูออกจะเวอร์วังแล้วก็ดูโม้มากเกินไปอยู่ดีครับแต่ปัญหาของเนื้อเรื่องจริงๆเนี่ยก็จะอยู่ที่ความเป็นไปอะไรในเรื่องที่อะไรๆเนี่ยมันดูง่ายไปหมดครับแบบเล่าเรื่องกันแบบเอาง่ายเข้าว่าตลอดเลยครับโดยเฉพาะในส่วนที่เป็นจุดสำคัญของเรื่องเนี่ยมันก็มีจุดขัดใจของผมใหญ่ๆอยู่สองจุดด้วยเหมือนกันครับไม่รู้ว่าคนที่ดูแล้วเนี่ยจะขัดใจเหมือนผมกันบ้างหรือเปล่าครับซึ่งก่อนหน้านี้ถึงผมจะบอกว่าเรื่องนี้แอคชั่นดีแอคชั่นสนุกมากก็ตามครับแต่หนังมันก็ไม่ได้มีแอคชั่นให้ดูกันต่อเนื่องเยอะมากมายจนไม่ให้เราพักอะไรครับเพราะว่ามันจะคั่นด้วยการเล่าเรื่องแบบ ง่ายๆแบบไม่สมเหตุสมผลนี่แหละครับและในส่วนของตัวละครครับว่ากันที่ตัวละคร monster ตัวนำเรื่องกันก่อนครับอย่างก็อตซิลล่าแล้วก็พี่คองของเราครับที่ทั้งคู่ตอบสนองความคาดหวังของคนที่เข้าไปดูได้ดีด้วยซีนแอคชั่นครับด้วยแอคชั่นที่มันมีลูกล่อลูกชนมีการชิงจังหวะชิงไหวชิงพริบที่ดีอย่างที่บอกไปแล้วในตอนต้นนั่นแหละครับแต่ส่วนในความเด่นของเรื่องบทเนี่ยมันจะเทมาทางพี่คองมากกว่าครับแต่ข้อพิเศษของพี่ก๊อตเนี่ยตรงที่มันดูมี movement ที่หลากหลายเกินกว่ากิ้งก่ายักษ์มากขึ้นจากเรื่องที่แล้วครับบางทีนะครับถ้ามีเรื่องหน้าเนี่ยอาจเห็นพี่ก๊อตทำแบบนี้ก็ได้ครับแต่มันจะมีฉากที่ทั้งสองตัวเนี่ยคำรามใส่กันใกล้ๆครับมันทำให้ผมนึกถึงฉากนี้แปลกๆเลยครับ
Save Martha! Why did you say that name?
นี่ถ้าความหมายของการคำรามเนี่ยออกมาเป็นคำพูดประมาณนี้นี่นี่ฮาแตกเลยนะครับแต่เสียดายอย่างหนึ่งครับทั้งสองตัวเนี่ยไม่ได้มีฉากที่คารวะหรือ reference หนังเวอร์ชั่นเก่าให้ดูเท่าไหร่นี่สิครับแหมถ้ามีนี่คงจะดีเลยครับตัวละครลับที่พอปรากฏตัวให้เห็นพอให้เดาได้ว่าเป็นตัวอะไรในหนังตัวอย่างเนี่ยและอาจจะทำให้เดาเนื้อเรื่องได้ด้วยเนี่ยในหนังก็เป็นตัวที่แฟนๆคิดกันไว้นั่นแหละครับแล้วก็มาด้วยดีไซน์ที่มันดูโหดสัตว์และแอคชั่นนี่ก็โหดอย่างว่าจริงๆครับแต่มันเสียตรงที่ไอจุดขัดใจของเนื้อเรื่องทั้งสองจุดหลักที่ผมบอกไปแล้วก่อนหน้านี้เนี่ยมันมาอยู่ที่ไอตัวนี้หมดเลยนี่สิครับหัวของคิงกิโดราที่เห็นใน end credit เรื่องที่แล้วเนี่ยถ้าคนที่เคยดูมาก่อนและยังจะจำกันได้เรื่องนี้มันมีบอกครับว่าสุดท้ายเนี่ยเอามาใช้กันยังไงครับแต่อันนี้ก็ต้องไปดูต่อกันในโรงแล้วครับว่าจะถูกใจแฟนๆกันหรือเปล่าครับและในส่วนของ monster ในเรื่องนี่มีจุดน่าเสียดายอยู่ตรงที่ในหนังเนี่ยมันมีน้อยชนิดเกินไปครับซึ่งเมื่อเทียบกับเรื่องที่แล้วเนี่ยเรื่องที่แล้วมีกันพึบพับเลยครับมันเลยยิ่งคิดไปว่าไอ้ตรงเนื้อเรื่องตรงที่เปิดมาเป็นสถานที่ใหม่ขนาดนั้นเนี่ยจริงๆมันควรมีซีน showcase ให้เห็นไททันตัวอื่นๆเยอะๆเหมือนที่ปูกันไว้ว่ามีกันหลายชนิดในเรื่องที่แล้วบ้างอะไรบ้างเนี่ยอันนี้เลยน่าเสียดายมากเลยครับในส่วนของตัวละครมนุษย์ในเรื่องครับที่ความไม่สมเหตุสมผลส่วนใหญ่ในเนื้อเรื่องในหนังเนี่ยก็มาจากไอ้พวกมนุษย์ในเรื่องนี่แหละครับเริ่มที่บทพระเอกของเรื่องอย่างอเล็กซานเดอร์สกากาดในบทนาธานลินที่ดูแล้วเกือบทั้งเรื่องเนี่ยไม่ได้ทำอะไรให้รู้สึกว่าเป็นตัวละครสำคัญสักเท่าไหร่เลยครับแต่พอทำขึ้นมาเนี่ยผมก็ขัดใจเลยครับว่าที่แกวิ่งออกมาจากยานแล้วมาถึงจุดที่ปลอดภัยได้เนี่ยมันใช้ความไวเกินมนุษย์มากไปนิดนึงครับคือมึงเป็นเดอะแฟลชหรือไงครับรีเบคก้าฮอลในบทอารีนแอนดรูบทเนี่ยไม่ได้มีอะไรให้จำเลยครับนอกจากจะจำได้ว่าแกเคยแสดงหนังไอรอนแมนภาคสามมาแค่นั้นเองครับเครีฮอตเทิลในบท จี อาร์ เหมือนกันครับเฉยๆกับน้องแกมากครับมิลลี่ป๊อปปี้บราวน์ในบทเมดิสันลัสเซลในเรื่องนี้เนี่ยเหมือนมีเธอไว้เชื่อมต่อกับหนังเรื่องที่แล้วแค่นั้นเองครับเอาจริงๆเนี่ยไม่ได้มีอะไรให้ประทับใจเธอเท่าที่ควรเลยครับอ้อ เธอหนีบพ่อของเธอที่เป็นพระเอกเรื่องที่แล้วมาด้วยครับแต่เรื่องนี้เนี่ยเฮียแกมาเป็นตัวประกอบเต็มสูบเลยครับจูเลียนเดนนิสันไม่มีอะไรให้รู้สึกนอกจากที่จะดูว่าไอเด็กคนนี้เนี่ยมันดูโตกว่าตอนที่เล่นเดดพูลสองมากขึ้นครับแล้วก็ดูดีดูหล่อขึ้นแค่นั้นเองครับไบรอันไทรี่เฮนรี่ในบทเบอร์นี่ไฮเยสไอตัวนี้ตัวฮาตัวสีสันของเรื่องเลยครับยิ่งได้นะติ่งสุภาพมาให้เสียงด้วยยิ่งเพิ่มความฮาเข้าไปอีกครับและก็ไอสามตัวละครนี่แหละครับที่มารวมทีมกันแล้วเนี่ยในหนังเนี่ยทุกๆสถานที่ที่ทีมนี้ไปครับมันดูกลายเป็นสถานที่โง่ๆขึ้นมาทันทีเลยครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันทำให้ผมโคตรขัดใจปนตลกเลยครับชินโอกุริในบทเลนเซริสวาตัวบทนี่เหมือนจะโยงไปหาดรเซริสวาที่ตายห่านไปจากภาคที่แล้วครับเป็นตัวละครสำคัญของแฟรนไชส์ครับแต่ในหนังเนี่ยก็ไม่ได้บอกอะไรชัดครับว่าเกี่ยวโยงกันหรือเปล่าแต่สำหรับแฟนๆที่รู้จักดาราท่านนี้เนี่ยแล้วไปดูหนังกันมาแล้วเนี่ยก็คงต้องบอกเป็นเสียงเดียวกันคล้ายๆกันนะครับว่าพี่แกจะมาทำไมครับถ้ามาแค่นี้ครับส่วนตัวละครอื่นๆนะครับที่ไม่ได้พูดถึงก็คือไม่ได้ประทับใจตามระเบียบนั่นนะครับแต่ก็ยังสงสัยไม่หายครับว่าเรื่องนี้เนี่ยมันไม่มีดาราจีนมาเรียกเรตติ้งเหมือนเรื่องก่อนๆของแฟรนไชส์เลยเลยครับหรือยังไงครับเนี่ยหายไปได้ยังไงครับโดยสรุปหนังมีความเป็นแอคชั่นที่มันสัตว์ลุ้นระทึกและก็ตื่นตาตื่นใจพระเดชพระคุณแน่นอนครับแต่จะเสียตรงมีความไม่สมเหตุสมผลบ้างอะไรบ้างในเนื้อเรื่องรวมไปถึงมีดาราประเภทมึงมาทำไมอยู่ด้วยครับแต่ก็ดูเอาสนุกเอามันได้ครับควรค่าที่จะตีตั๋วเข้าไปดูในโรงครับคะแนนที่จะให้ก็จะเป็นแปดเต็มสิบครับซึ่งถ้าชอบพี่ก๊อตรักพี่คองเนี่ยไปดูกันในโรงกันเยอะๆครับเพราะเท่าที่ดูจนจบแล้วเนี่ยผมรู้สึกเสียวๆครับเหมือนจักรวาลนี้เนี่ยถ้าจะได้ไปต่อเนี่ยคนต้องพึ่งรายได้จากหนังเรื่องนี้แล้วละครับมันรู้สึกแบบนั้นจริงๆครับเพราะว่ามันไม่ได้มี end credit หยอดไว้ว่าจะมีเรื่องหน้าหรือว่าตอนจบเนี่ยมันไม่ได้รู้สึกเลยว่าเขาจะต่อยอดกันจริงๆจังๆครับเหมือนเขารอดูรายได้หนังเรื่องนี้ครับไม่รู้ว่าคิดยังไงครับคิดเหมือนผมหรือเปล่าครับคอมเมนต์บอกกันได้ครับวันนี้ก็จากกันไปแค่นี้แล้วครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับโชคดีกันทุกคนครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ